สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Gurren Lagann กับ ThipZester เองนะสำหรับวันนี้เราก็จะมาลองปั้นเจ้าตัว SP หมัดต่อสู้ชิโตะนั่นเองเนาะก็ตัวนี้เนี่ยจะมีตู้สุ่มเฉพาะของมันเพิ่มโอกาสให้มันนะคะสำหรับตู้กาชาเพลิงไฟสวรรค์ ก็เป็นตู้นี้ SP หมัดต่อสู้ชิโตะซึ่งเป็นธาตุน้ำนะแล้วก็อาชีพของมันก็คือผู้เชี่ยวชาญนั่นเองเนาะก็กิจกรรมนี้เนี่ยมันจะมีแบบสลับตรงนี้ได้นะทุกคนถ้าแบบไม่อยากได้ SP ตัวนี้อยากได้ SP นายพลดุดันเนี่ยก็สำหรับกดเปลี่ยนได้นั่นเองเนาะ แล้วก็เอาเหรียญตรงนี้มากดสุ่มนะ100เหรียญเนี่ยจะสุ่มได้10ครั้ง1รอบเนาะแล้วก็ถ้าใครมีเหรียญเยอะเนี่ยก็สุ่มไปเรื่อยๆนะก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสของตัวหน้าตู้เนี่ยออกมานะคะซึ่งใครที่ปั้นตัวธาตุน้ำอยู่แล้วอยากได้ตัวนี้เพิ่มเนี่ยก็สามารถสุ่มได้เลยนะใครมีเหรียญเยอะๆสำหรับตู้เพลิงไฟสวรรค์ เพิ่มโอกาสที่จะเอาตัวนี้ออกมา SP มาต่อสู้ชิโตะนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่ได้มาแค่ประมาณ2ตัวนะที่สุ่มไปเนาะนี่ตัวนี้แล้วก็จะมาอัพให้ดูกันแล้วก็ไปลอง skill ลองดูเอฟเฟกต์มันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะเรามาอัพที่ตัวเลเวลกันเลยนะอัพเท่าที่อัพไหวนะทุกคน ก็เดี๋ยวถ้าอัพเยอะจริงๆถ้าอัพเท่าที่ของมีแล้วกันเนาะถ้าอัพเยอะไปเนี่ยเดี๋ยวของไม่จะไม่พออัพตัวอื่นนะ แล้วก็กด reset ตรงนี้ได้นะถ้าใครแบบเฮ้ยอยากจะเอาไปปั้นตัวอื่นบ้างอะไรอย่างนี้กดปั้นแบบปั้นตัวมั่วไปอะไรอย่างนี้นะกด reset ของอัพตรงนี้ได้นะ เราอัพไปเลย อัพเพิ่มไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูว่าถ้ามันตันตรงชิปดัดแปลงมันหมดแล้วเนี่ย มันจะได้ประมาณเท่าไหร่อยู่ที่เลเวลไหนนะตอนนี้ขึ้น40แล้วนะ เราอัพไปจริงๆอยากปั้นอยู่นะตัวนี้อ่ะรู้สึกเท่าที่อ่าน skill ดูมันก็โอเคอยู่นะเดี๋ยวเราไปดู skill อีกสักรอบนึง เดี๋ยวขออัพเวลก่อนนะอัพสัก120 120น่าจะได้อยู่นะ อัพไป80แล้วนะ100ขึ้น100แล้วนะ น่าจะได้ถึงประมาณ120นะทุกคน กดอัพไปก่อนเลย อัพไปอัพไป120เฮ้ย อ๋อมันต้องให้อัพดาวเพิ่มนะมันถึงจะกดอันนี้ได้ กดถึงแบบ140ได้แล้วอัพถึง120นะคุณสมบัติตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ 60,000 62,640 โจมตีอยู่ที่ 5,400 นะฮะป้องกัน996แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ 142.8 นั่นเองเรามาดู skill กันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับ skill แรกมันจะได้แค่เลเวล2นั่นเองนะสุ่มสร้าง damage แรงโจมตี 110% นะแล้วก็แก่ศัตรู ด้านหน้าแค่1ตัวเท่านั้นนะมีโอกาส 40% ที่จะทำให้เป้าหมายติดเสียหายนะคะต่อเนื่อง2รอบนั่นเองสำหรับ skill นี้ skill ที่2เป็นเลเวล3นะ HP เพิ่มขึ้น 25% โจมตีเพิ่มขึ้น 15% แล้วก็หลบหลีกเพิ่มขึ้น 15% นั่นเองสำหรับ skill ulti ตรงนี้เนี่ยก็คือยิงปืนใหญ่โจมตีคลั่งนะฮะก็ skill นี้ก็ยังไม่ได้อัพถึงเลเวล2เนาะ จะเป็นการสร้าง damage โจมตีแก่เป้าหมายแถวหลังทั้งหมดนะฮะแถวหลังที่อยู่แถวหลังทั้งหมดเนาะประมาณ 459% นะ damage ของมันนะ และทำให้ความแม่นยำเป้าหมายลดลง 12% นั่นเองแต่ถ้า ulti อัพถึงเลเวล3เนี่ย damage มันเนี่ยจะสร้างความเสียหายอยู่ที่556เลยนะ แล้วก็เป้าหมายลดความแม่นยำของเป้าหมายเนี่ย 20% 2 รอบเลยทีเดียวนะเรามาดู passive กันบ้าง skill passive ของมันเนี่ยก็คือทำงานเมื่อตนเองได้รับผลลด buff นะใดๆจะกระตุ้นหลบหลีกเพิ่ม 15% ไม่สามารถวางซ้อนทับได้ต่อเนื่อง2รอบทุกครั้งหลบหลีกเนี่ยสำเร็จนะเพิ่มแรงโจมตีอีก 8% ต่อเนื่อง2รอบทับซ้อนมากสุด5ครั้งนั่นเองนะสำหรับ skill นี้นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับ skill ของตัวนี้นั่นเองเนาะก็เท่าที่ดูแล้วมันก็โอเคอยู่นะทุกคนสำหรับ skill ของมันนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาใส่อะไรกันเลยใส่สีม่วงกันก่อนนะไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าสีทองไม่มีนะสีทองเอาใส่ให้ทีมหลักไปแล้วนะ เราใส่ให้ตรงเซตของมันนะเซตหรือแบบอาชีพมันก็คือธาตุนี้นะผู้เชี่ยวชาญนั่นเองนะกดใส่ไปได้เลยถ้าใส่ครบเซตขึ้น4ชิ้นก็จะบวก status เพิ่มนะทั้ง HP 6% Critical 40 แล้วก็โบนัสโจมตี 4% ความแม่นยำผลแม่นยำอีก120นั่นเองประมาณนี้นะแล้วก็ช่างกลเนี่ย ก็จะบวกประมาณนี้เลยนะทุกคน อ่ะ เรามาใส่อาวุธเพิ่มอาวุธจะใส่เป็นอันที่มันไม่ได้ใส่แล้วกันนะ น่าจะใส่เป็นไรเฟิลนี่ก็ได้มา เราเน้น damage ไปแล้วกัน ครับแล้วก็ชิปเดี๋ยวหาอันดีๆก่อนอันที่มันติด เลือด สะท้อนก็ได้มาเรียบร้อย ก็มาดูพลังทั้งหมดอยู่ที่ 60,217 นั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองที่ ตีบอส เริ่มที่บอสกิลกันก่อนลงแค่ตัวเดียวนะตัวเดียวเท่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูว่า เรื่องของ damage เรื่องของ skill อยากดูเอฟเฟกต์ skill ของมันเนาะ แล้วก็ใส่ไปตัวเดียวเลยนะฮะ กดออกก่อนแต่น่าจะตายไวนะ <laughs> อยากเห็นเอฟเฟกต์แบบแค่เดียวๆมันอะนะถ้าเราใส่5ตัวมันจะนานเกินไปกว่าแบบ ไอตัวนี้มันจะออก skill นั่นเอง อุ้ยเท่อยู่นะทุกคนอุ้ย อู้เวอร์เท่โคตรเท่เลย โอ้โห เฮ้ยตัวมันเท่มากเลยนะ เนี่ย ulti โอ้โห อย่างเท่ เดี๋ยวเรามาดู damage ของมันนะ เฮ้ยถ้ามัน damage ขึ้นแบบ แต่หลักแสนไปนี่ก็น่าลุ้นอยู่นะ 270,000นะ อันนี้ปั้นแค่60,000กว่านะ ปั้นแค่60,000กว่าเองนะทุกคน ประมาณ270,000นั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองที่ด่านดูนะ แต่ด่านมันก็ไม่ผ่านอยู่ดีนะ แต่จะให้ดู damage เฉยๆว่าตอนลงด่านเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง นี่ด่านพี่ตันที่ 11.7 นั่นเอง เอาแค่เดียวๆ เอาไปอันนี้แล้วกัน ไปเสริม <laughs> ตัวเดียวไม่น่าจะรอดนะ เอาไว้หลัง เอาปีกกับเอ็นกีมานะ ไป มาดูว่าตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง
後悔しても間に合わん。
แต่ถ้าจะปั้นจัดทีมแนะนำว่าให้แบบ status ด้านบนเห็นไหมทุกคนเนี่ย ตรงนี้อ่ะมันถ้าแบบขึ้นเป็นสีเนี่ยมันจะมีบวก status เพิ่มให้เนาะ ทั้ง HP ทั้งแบบโจมตีอะไรอย่างนี้นะ นี่ของตัวของเราตายไปแล้วนะ เพราะว่ายังอัพไม่เยอะ ของเรื่องของป้องกันเรื่องของ damage HP อะไรอย่างนี้ แล้วก็ด่านมันแบบ ยากด้วยนะฮะ ก็เลยตายไปเลย แต่ที่จะถึงที่สุดก็คือใบหน้าปัตตภีตัวนี้ ตัวแท้งของพี่ถึกสุดแล้วนะสำหรับการลงด่าน เดี๋ยวมาดูกันว่า damage จะเท่าไหร่ เฮ้ยแต่ผ่านเหรอ เฮ้ยผ่านว่ะ ทุกทีเล่นไม่ผ่านนะทุกคน เฮ้ยผ่านเฉย ตัวนี้ damage เยอะสุดนะ ตัวแท้งของพี่ แล้วใครที่อยากหาตัวแท้งดีๆสักตัวแนะนำตัวนี้เลย หรือไม่ก็ SP ทอสซี่ก็ได้ ตอนนั้นก็ถึกอยู่นะ damage มันแค่ 39,000เองนะทุกคน ก็ไม่เยอะเนาะ ต้องแบบเน้นปั้นเยอะๆ ดาวเยอะๆนะ เพราะว่าตัวหลักของพี่มันดาวเยอะอยู่แล้วไง แล้วก็ของอัพต่างๆมันก็เยอะ ด้วยนั่นเองเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการลองเอฟเฟกต์ให้ดู เอฟเฟกต์ของมันถือว่า ulti เนี่ย ถือว่าแบบเท่มากๆนะ แล้วก็ตัวของมันเท่เหมือนกันด้วยนะ แล้วใครอยากจะลองเล่นลองปั้นจัดทีมดูเนี่ย ก็เอาแบบทีมน้ำ3ตัวอยู่ในทีมก็ได้ให้มันเพิ่ม status ที่แบบว่าเพิ่มเติมนะ แต่ละธาตุให้ด้วยนั่นเองเนาะ แล้วก็ตัวอื่นก็หาตัวแท้งตัวอะไรมาใส่นะสำหรับการลงด่านก็อาจจะต้องพึ่งตัวพวกของตัว sup ด้วยนะ แล้วก็ตัวแทงด้วย damage ก็จะมีแบบเสริมเข้าไปนั่นเองเนาะวันนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวกันเมงนะ SP หมัดต่อสู้ชิโตะนั่นเองนะสำหรับตัวนี้ใครยังไม่ได้สุ่มใครอยากเอามาอัพดาวเพิ่มเติมเอามาลองเล่นก็สุ่มในตู้เพลิงไฟสวรรค์ได้เลยนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันด้วยนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ